สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับผม อย่ามาเลยอย่ามาเลยเรามาถึงหน้างานกันแล้ว นี่ครับ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผม ของโหดของใหญ่ๆครับผม นี่ครับ เฮ้ยเขาคือมีสเตย์หาเซนวะ มาแล้วครับคาราวานรถเฮียมมาแล้วครับ เฮ้ย ลูกแม่หลวงคือมีสเตย์หาเซนวะ มีสี่ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้ โอเคเดี๋ยวรอชมตอนลงกัน หลังจากที่รอคอยครับพี่ใหญ่เรามาแล้วครับผม นะครับไม่มีจมครับผม ไม่มีจมครับผมพี่ใหญ่เราไม่มีจมครับผม ขับเคลื่อนกี่ล้อเนี่ย โอ้ นี่ครับพี่ใหญ่เราเกือบจมครับผม ดี เอา นี่ครับ เราก็รอกันตั้งแต่เช้าแล้วครับ พอแล้วล่ะ ไม่หยุดความพยายามครับผมเปิดเข้าไปพอจม จมครับผม เรียบร้อยครับผมคำหน้าเลย ขึ้นไหม บินตัวเองเหรอ เรียบร้อยครับ ตั้งตรงไหน นี่ครับ สถานที่ที่เราจะตั้ง ตั้งของครับ ถ่ายได้อยู่นะ ไม่เป็นไรนะ นี่ครับพี่เคนเราก็เรียบร้อยไปแล้ว บอกได้คำเดียวครับ วันนี้มีช็อตมันๆครับผม เอาไงลูกพี่โกยไหม โกยเปล่า พอแล้วเหรอ ฮะ นี่ครับ วันนี้มีช็อตมันๆครับผม ถ่วงไปทางนู้นครับ ถ่วงขึ้น ให้น้ำหนักถ่วงไปฝั่งนู้นนี่วิธีการ รถเครนจมวิธีการละขึ้นครับผม โอ้ย จะขึ้นไม่ขึ้นเรามาดูกันครับผม ขึ้นไหม เราถ่วงมาข้างหลังแล้วครับ นี่ครับ วิธีการ รถจมจะขึ้นไม่ขึ้นครับผม อ๋อ โอ้มีสองเพลา บินกับต้นไม้ไหมพี่ บินกับต้นไม้ได้ไหม
เดี๋ยวเวลาขึ้นขาดแล้ว มันรั่วฝาเรา
อ๋อ ข้ามนี้มันข้ามแล้วพี่ พี่ข้ามนี้ข้ามแล้ว เกือบแล้วครับ ขึ้นไม่ขึ้นครับผม ล้อตรงพี่ พี่ล้อตรง ล้อตรง มันค้ำ ค้ำแล้วพี่ค้ำค้ำคานแล้วพี่ นี่ครับค้ำคานเลยครับ นี่ครับ วิธีการช่วยตัวเองครับผม ของเคน ขึ้นไหม ขึ้นแล้วครับ อ๋อ ลึกครับ หาอะไรมายัดก่อนไหม โอเคครับ เดี๋ยวกูเขตแป๊บนึงนี่นี่ครับ ลองได้ลองลองแล้ว โอ้เล่นโคลนกันแต่เช้าเลยครับวันนี้
พี่จะจอดตรงไหน ก็จะจอดที่แถวนี้แหละ
ฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่ครับผม โอ้ดูดิน โอ้พี่
เนี่ย
พี่ ยิ่งเข้ามายิ่งเละแล้วเนี่ย
ตรงเนี้ย เขารู้อยู่เขาเคยมาเขาต้องรู้ตรงไหน
เพราะว่า ผมเคยวิ่งอยู่ แต่ว่าเนี่ยไมโครเขามาเพิ่งมาปรับใหม่
อ๋อ
ตอนนี้เละ
อ๋อถ้าพี่มาทางนี้แน่นนะเนี่ย เนี่ยแน่นปึกเลย
เนี่ยผมมาทางเนี้ย
เดี๋ยวให้มันออกกันค่อยนั่น เข้ามานู่น วิ่งเข้ามานี่เลยแต่ก่อนผมก็วิ่งมานี่แหละ
แต่ผมเข้าด้านนี้อะดิผมจำได้เนี่ย
พี่ดูเลยนะ
ฮะ
เดี๋ยวไอ้นี่อย่าให้แผ่นลมเยอะขึ้น ทางเยอะขึ้นปั๊บมันทิ่มไปข้างล่างหมดเลย
ครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอฝาก จบคลิปก่อนเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับผม